เอาหลอดอันเดิมก็ได้ค่ะ มาเพราะมือหนูเลอะ ของคาวเบิดแล้วบัดนี้ ของคาวเบิด ต่อด้วยของหวานอะไรคะ ของหวานต่อ อ้าว ลุย อย่าได้พัก อ้าวท่าน พระองค์หญิงคะ อันนี้ค่ะ ให้แม่เปิดให้ไหม หนึ่งชิ้นก่อนนะ ย่าเพิ่นเฮ็ด อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เอิ้นหยังบุ แยมโรลติ ใช่ไหม แยมโรล by Grandmom เดี๋ยว อ่ะ หนู อันเดียวพอค่ะ
อันเดียว
คาวเสร็จก็ต้องหวานถูกตามหลัก
ผมก็กินอันนี้
อ่ะ จะกินอันนี้อีกเหรอ เอาไว้กินตอนเย็นก็ได้มั้ง เผื่อกระเพาะไว้กินตอนเย็นบ้าง เข้าใจไหม มันคือความสุขใช่ไหมลูกการกิน แม่ก็คืออยากกินได้แบบหนูแถวว่า แม่กินบ่เป็นได้แบบเนี้ย นี่กินบ่เป็นเลย นี่แบบนี้กินบ่เป็นเลย นี่แต่ลูกกิน อ่ะ หนูกินเลย อ่ะ งำ ไม่ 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 แม่กินไม่เป็นค่ะ ขอบคุณนะคะ แต่แม่กินไม่เป็นค่ะ
ให้ทุกคนกิน
อ่ะ ชวนทุกคนกินด้วยสิคะ เวลาทานอะไรหนูต้องชวนทุกคน ทุกคนกินขนมกับน้องอิงค่ะ บอกอย่างนี้
ทุกคนกินขนมน้องอิงไหมคะ ทุกคนไม่เอา
เอาสิ
ทุกคนบอกว่าจะแปรงฟันแล้ว
อ๋อ งำ
ทุกคนบอกว่าจะแปรงฟันหรือไม่กิน
อ๋อ อ้าปากง่ำอร่อยอร่อยสิ โชว์แบบความฟีลลิ่งแบบอร่อยง่ำๆเลย เออ อ่ะ ฟินฟินดิ เวลาหนูจะกินหนูต้องกินคู่กับอันนี้ มันจะได้ไม่ติดคอลูกอ่ะ เห็นไหม มันจะได้ไม่ติดคอ เห็นไหม นมมันจะไปเป็นตัวละลายขนมปังไงคะ ฟินฟินสิ อ่ะ ฟินฟินสิ มัม มัมฟินฟินดิ มัมเลย ปากเล็กๆเนี่ยอ่ะ เบิ่งเพิ่นเผ็ด ค่ะ เออ ไม่ใช่ถั่ว ป๊อปคอร์น เดี๋ยวเราค่อยมาทดลองทำป๊อปคอร์นพรุ่งนี้ เบิดบอเอา เบิดบอเอา มาลุ้นกันว่าน้องอิงจะกินหมดไหม
เดี๋ยวต้องไปทาเล็บใหม่
เออ เดี๋ยวไปซื้อสีมาเพิ่ม ไปอะไรนะ ไอ้บุฟเฟ่บิวตี้อ่ะ มันอันเล็กๆดี
แล้วอะไรอะ
งามเลยเอางามเร็วๆเดี๋ยวมันจะเลอะเสื้อ มันเลอะเสื้อมันซักยาก
ห้างใหญ่อะ
อืม อันใหญ่มันก็จับยากไงคะ โอ้ยนอซื้อมาแสบแท้นอ แม่ก็อยากกินขึ้นหนูปิน อืม ไม่เอาอะค่ะลูก แม่กินไม่เป็นอะ
ไม่ใช่ทุกคนกิน
อ๋อ แม่เข้าใจผิดเองใช่ไหม แม่คิดว่าให้น้องอิงน้องอิงให้แม่กิน แม่เล่นครีมสิคะลูก อาทานงำเลย ฟินไหม
ฟินเลอร์
ฟินเลอร์ <laughs> ฟินไหม
ฟินคือว่าอะไรอ่ะ
คือมีความสุขในการกินฉ่ำๆไงลูก
ถ้าฟินเลอร์
ฟิลเลอร์คือทำให้เราสวยเต่งตึงเหมือนน้องอิงอ่ะเหี่ยวๆเหมือนแม่แล้วก็ไปฉีดมันก็จะตึงเหมือนน้องอิงอะค่ะ
ถ้า finger คือว่าอะไร
Finger ก็นิ้วมือไงคะ พุ่นนะเพื่อนๆกิน พุ่นนะปากน้อยๆปากจ้อมเจาะเด้แต่ว่ากินเก่งคัก เรื่องกินนี่ไว้ใจอิงเพิ่นว่า
ก็
เอาเร็วๆเดี๋ยวไปล้างมือ <coughs> รีวิวสิ มันเป็นยังรสชาติยังไงอะไรยังไงอ่ะ
อร่อย อันนี้ก็อร่อยเผ็ดมาก
อืม
แซ่บด้วย
อืม อืม
อันนี้ก็อร่อย
หืมอิง รีบกินดูเหมือนเลอะมือนั่นน่ะ เอาเฝ้ากินแม่สิไปล้างมือให้อีหลาเดี๋ยวมดกัดมือ